เมื่อเร็วๆนี้มีการจัดงานสัมมนาวิชาการด้านการบินอวกาศพร้อมมนุษย์ของจีนครั้งที่ 6 ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าโครงการการบินอวกาศพร้อมมนุษย์ของจีนได้ก้าวเข้าสู่ระยะหลังการวิจัยและประยุกต์ใช้ในสถานีอวกาศแล้ว โดยโครงการสำรวจดวงจันทร์พร้อมมนุษย์กำลังดำเนินต่อเนื่องไปด้วยดี งานสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นเป็นเวลา 2 วันที่นครเซินเจิ้น มณฑลกวางตง ทางตอนใต้ของจีน ผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการจากแวดวงการบินอวกาศจำนวนกว่า 800 คน มารวมตัวแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และแบ่งปันผลงานการวิจัยทางวิชาการระดับแนวหน้า
我们空间现在是三舱构型，
นายโจเจี้ยนผิงหัวหน้าผู้ออกแบบโครงการการบินอวกาศพร้อมมนุษย์จีน
那它的设计能力是可以扩展到
กล่าวในงานว่า
达1倍这样的规模。
ปัจจุบันจีนใช้สถานีอวกาศแบบ
未来10 年将聚焦天体科学、生命科学、微重力科学、
3 แคปซูล แต่สามารถขยายขนาดความจุได้เป็น 2เท่าของขนาดในปัจจุบัน
天文学、基础物理等领域。
ภายใน 10 ปีข้างหน้าจะมุ่งให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์พื้นฐานในหลายด้าน เช่น วัฒนธรรม ชีวภาพ วิทยาศาสตร์แรงโน้มถ่วงต่ำ ดาราศาสตร์ และฟิสิกส์พื้นฐานเป็นต้น ปัจจุบันการวิจัยและสร้างสรรค์ปัจจัยสำคัญในด้านต่างๆ ของโครงการสำรวจดวงจันทร์พร้อมมนุษย์ของจีนกำลังดำเนินไปด้วยดี.